ความสุขที่ยั่งยืนไม่มีสูตรสำเร็จที่จะสร้างขึ้นมาได้ แต่มนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐชยนันท์ This is Podcast. You're listening to The Better Life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ 4 Minute Podcast กับดิฉันณัฐชยนันท์ค่ะ วันนี้อยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาเพิ่มทักษะหรือว่ามาเพิ่มเทคนิคให้กับการพัฒนาตนเองในเรื่องของการเพิ่มความสุขนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง นักจิตวิทยาแนะให้ตระหนักว่าความสุขที่ยั่งยืนไม่มีสูตรสำเร็จที่จะสร้างขึ้นมาได้ แต่มนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองได้ค่ะ ไม่ว่าจะร่ำรวยหรือว่ายากจน เราก็สามารถมีความสุขได้ จริงอยู่แหละค่ะคุณผู้ฟังว่าความยากจนไม่มีจะกินจะทำให้เกิดทุกข์ แต่คนที่รวยล้นฟ้าก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่าจะมีความสุขตลอดไปการควบคุมตารางเวลาของตัวเอง คนที่มีความสุขจะรู้สึกว่าชีวิตอยู่ในกำมือของตัวเอง แบ่งเวลาออกเป็นส่วนๆ ตามเป้าหมายว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง เช้านี้จะทำอะไรบ้าง และเย็นนี้ก็จะทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำตามที่วางแผนไว้ แล้วก็จะรู้สึกว่าเราทำอะไรเนี่ยได้มากมายเลยแหละ ทำตัวเองให้มีความสุขซึ่งก็ทำได้ง่ายๆค่ะคุณผู้ฟัง ด้วยการยิ้มค่ะนักจิตวิทยาพบว่าเมื่อเรายิ้มเราจะรู้สึกมีความสุขขึ้นมา ถ้าเราหน้าบึ้งก็จะรู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่เอาซะเลย เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขก็ให้ยิ้มกันเข้าไว้นะคะ หางานหรือว่ากิจกรรมที่ชอบทำในเวลาว่างที่ได้ใช้ทักษะของตัวเราเอง เช่นทำงานฝีมือหรือว่าจัดแต่งสวนหน้าบ้าน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้มีสมาธิเพลิดเพลินค่ะคุณผู้ฟัง สามารถทำได้โดยไม่ต้องรอให้มีเวลาว่างในการทำงานทุกๆวันนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ โดยการเปลี่ยนงานที่น่าเบื่อให้มีเป้าหมายว่าแต่ละชั่วโมงจะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง แล้วก็มุ่งมั่นทำให้ได้ อันนี้จะช่วยทำให้เรานั้นทำงานได้อย่างมีความสุขค่ะ และนี่ก็คือวิธีง่ายๆในการเพิ่มความสุขนะคะ ลองนำไปปฏิบัติดูค่ะคุณผู้ฟัง แล้วจะเห็นว่าความสุขอยู่ใกล้มือเราเองค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม 4 Minute Podcast สวัสดีค่ะหากคุณกำลังจัดงานประชุม งานสัมมนา ต้องการข้าวกล่องราคาประหยัด สะอาด อร่อย และตรงเวลา ดีกว่าไหม เพียงโทรแค่เบอร์เดียว ฮะ เพียงโทรแค่เบอร์เดียว ปิ่นโตโฮมเมด บริการอาหารกล่อง และบริการจัดเลี้ยงในรูปแบบต่างๆ ครบจบทั้งอาหารและของหวาน รับส่วนลดทันที เพียงโทร 088-253-5651 ใส่โค้ดส่วนลด 4 Minute Podcast